ว้าว แซบ โอ้ลูกดกเพียบเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไปกิน กับ พริกเกลือนะครับ หรือทำ พริกน้ำตาล ใส่น้ำปงน้ำปลานะครับพริกผง โอ้ลูกเยอะๆเลยครับ เป็นต้นเลย เดี๋ยวเก็บสักสองสามลูก โอ้ตอนนี้เราก็ได้แล้ว แค่นี้ก็กินไม่หมดนะครับ นี่นะครับลูกเป็นต้นเลย เยอะมาก ไป ไปทำ พริกน้ำปลากินกันเลย โอ้เยอะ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  ครับ อันนี้ก็จะมีนะครับส่วนผสมของน้ำตาลนะครับ แล้วก็พริกผงนะครับพริกผงพริกผงแดงๆเลยนะครับ ผงคั่วใหม่ๆแดงๆนะครับเนี่ย พอดี เอาลมออกครับก็เหลือแฟบเหลือขนาดนี้เป็นพริกผงที่คั่วใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ เผ็ดๆนะครับหอมๆนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับหอมแดงซอยใส่นะครับแล้วแต่ จะเอาเล็กเอาใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใส่รสดีไปด้วยนะครับรสดี มีอะไรน้ำตาลน้ำตาลครับอืมน้ำตาลก็พริกกับน้ำตาลก็ใส่พอๆกันเลยครับเนี่ย อันนี้นะครับน้ำปลานะครับน้ำปลา ตั้งแต่เรามีกะปิแล้วนะครับนี่ เรา เมื่อมีกะปิแล้วเราก็จะไม่เน้นน้ำปลาครับนี่นะครับ กะปิเปิดฝาใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ อ่านว่ากะปินะครับไม่ใช่กะปินะครับ กะปินะครับ อืมกะปิ นี่มีฟอยล์หุ้มนะครับ อ่าเมื่อเป็นเด็กมันจะไป จะเป็นแบบเทียนนะครับเทียนเทียนหยดแต่ปัจจุบันนี้ก็มีทั้งเทียนมีทั้ง ฟอยล์หุ้มนะครับแล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะทำออกมาครับเดี๋ยวเราจะแกะใส่นะครับอันนี้ เปลี่ยนจากใส่น้ำปลาเป็นใส่กะปินะครับ ลองดูนะครับ ท่าทางจะ อร่อยนะครับเพราะว่ากินกับมะม่วงมะม่วง กำลังจะโตนะครับยังไม่แก่นะครับ อืมไปเก็บลูกที่มันหล่นมาแล้วลูกมันใหญ่ครับคิดถึงตอนสมัยเด็กๆเราเวลา ฝนตกหรือลมพัดแรงๆครับเราจะไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงครับ แล้วก็เก็บทั้งมะม่วง มะม่วงดิบมะม่วงสุกนะครับหน้าหน้ามะม่วงสุกเราก็เก็บได้มะม่วงสุกครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วง พันธุ์อะไรต่างๆแล้วก็แล้วแต่ครับ เวลาลมมันพัดนะครับ มันก็จะตกเราก็เก็บใส่ถุงมาก็มีความสุขครับตอนสมัยเด็กๆนะครับเนี่ย ใครเคยมีฟีลลิ่งแบบนี้บ้างนะครับ ก็เลย จัดสักหน่อยวันนี้ ยังไม่ถึงฤดู มะม่วงสุกครับแต่เป็นมะม่วงกำลังจะออกลูกนะครับก็ ก็เก็บมาทานได้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตแกะกะปิ ใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับแกะฟอยล์ออกมาแล้วอย่างนี้แบบนี้เลยนะครับ โอ้กลิ่นแรงมากครับ แต่ถ้าเป็นน้ำปลาก็กลิ่นไม่แรงครับแต่กะปิจะกลิ่นแรงหน่อยนะครับแต่รสชาติก็แล้วแต่ใครชื่นชอบเลยเลยนะครับเพราะว่าผมก็ทานเป็นแบบแบบนี้บ่อยแล้วนะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้บ้างนะครับนี่ นี่นะครับเราก็ตักใส่หนึ่งช้อนนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับเพราะว่า บางคนเขาก็เอามะม่วงมาจิ้มกินแบบนี้เลยก็ก็ยังอร่อยนะครับนี่เรามีทั้งพริกมีทั้งพริกน้ำปลา น้ำตาลอะไรครับนี่ครับเก็บปิดไว้ได้คืนนะครับปิดฝาไว้นะครับเนี่ยฝา เก็บไปกินวันหลังได้อีกนะครับ นี่นะครับถ้าใครกลัวเค็มมากก็ใช้น้ำตาลนะครับตัดจะได้ไม่เค็มมากนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมะม่วงของเรานะครับอันนี้จะไม่ใช่มะม่วงอกล่องนะครับแต่จะเป็นมะม่วง เดี๋ยวชิมดูรสชาติกัน กำลังกรอบครับ ไม่ใช่อกล่องแน่นอนแล้วก็ ไม่ใช่เขียวเสวยแน่นอน ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ แต่ ใครจะเอาเปลือกออกก็ได้นะครับเปลือกแต่งเปลือกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะมี เม็ดนะครับเม็ดข้างในเมล็ดเม็ดนะครับเม็ด เม็ดก็ยังไม่แข็งนะครับ อันนี้กิน กินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับใครจะจะเอามีดสองหน้าครับนี่นะครับเยอะเยอะนะครับนี่ มีดสองหน้าแต่ง ตัดตัดตรงยางออกนิดหน่อยก็ได้นะครับนี่ตรงขั้วมันนะครับ อันนี้ก็ ลูกอ่อนนะครับแต่ ไม่มีใครเอามากินครับมันก็เหลืองนะครับ เพราะว่าลูกมันดกมันเยอะนะครับมันหล่น ก็รสชาติก็ดีนะครับไม่ไม่เปรี้ยวมากเกินไปก็กำลังกรอบๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามากินกับ น้ำพริกที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หน้าตาก็ออกมาสีสันนะครับ โอ้โห อันนี้ เน้นเราเราจะเน้นแค่รสชาติดีพอแล้วนะครับ หน้าตาก็พอพอได้พอไปวัดไปวาได้นะครับนี่ เพราะว่าสีกะปิสีพริกผงนะครับ มีหอมมีชูรสนะครับ มีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเคี้ยวเคี้ยวแบบ เสียงดังบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อ่ามันก็อาจจะมีเสียง เสียงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลองมาชิมดูนะครับ อื้อหือ รสชาติสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
สำหรับหน้าตาสีสันนะครับก็ พอดูได้ครับพอไปวัดไปวาได้นะครับท่านผู้ชม
รสชาติเนี่ย สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เป็นพริกใหม่นะครับ ก็ ใส่หอม อื้อหือความกรอบครับ ถ้าเป็นมะม่วงป่าก็แช่น้ำเกลือนะครับแต่อันนี้ไม่มียางครับ ก็ ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะครับ อร่อยครับ แล้วก็เปลือกใครจะ ฝานออกก็ได้นะครับ ไม่ฝานออกก็ได้เพราะว่าไม่ได้ฉีดยานะครับ มันก็จะมี สารอาหารมีวิตามินนะครับ อยู่ในเปลือกในอะไรด้วยนะครับ ก็จะมีความฝาดนิดๆนะครับ จะทำให้เนื้อไม่ไม่เปรี้ยวมากครับ นี่นะครับ ก็มีหอมมีพริกนะครับนี่เราก็คุย หอมขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เล่นแบบแห้งๆเลยนะครับ ลองอีกคำหนึ่งครับ ถ้ามีเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตทานเสียงดังนะครับ เพราะว่ามันกรอบจริงๆครับ อื้อหือกรอบแบบ มีความหอมของพริกผงที่คั่วใหม่ๆครับท่านผู้ชม ก็ตัดด้วย เราไม่ไม่ไม่ใช้น้ำปลานะครับ เพราะว่า ความเค็มของกะปิก็ลงตัวกับน้ำตาลดีแล้วครับ ก็ อร่อยดีนะครับ เป็นหน้ามะม่วงนะครับกำลัง กำลัง ออกเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไม่อยากวางมือเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้ยังคลุกเคล้ายังไม่เข้ากันดีนะครับ แค่พอประมาณนั้นก็ สุดๆเลยนะครับท่านผู้ชม อื้อหือ ความกรอบ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ อือหือถ้าใครได้กินเนี่ย ความเปรี้ยวน้ำลายแตกนะครับ อร่อยมาก สุดๆ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คลิปหน้านะครับ มีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ใครที่ขาดวิตามินซีนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรนะครับ นี่ใกล้ตัวนะครับ ผลไม้ความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ยังมีสารอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ